ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับ อจวน อีกแล้วครับผม <laughs> มื้อนี้ก็นำเสนอนะครับ นำเสนอพันธุ์กล้าไม้คือเก่านะครับ ณ แปลงสาธิตพันธุ์กล้าไม้ของ อจวน เองครับผม มาเบิ่งแล้วก็มีความสุข ก็เลยอยากแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องนำครับผม ที่จริงแล้วพันธุ์กล้าไม้หมู่นี้ก็สิพูดกันตรงๆก็มีเจ้าของแล้วล่ะครับ <laughs> มีเจ้าของสั่งจองไว้แล้วนะครับ โดยเฉพาะต้นยางนานะครับ ต้นยางนาเพาะเมล็ดนะครับ กำลังสวย ใส่เชื้อเห็ดป่าเข้าไป เวลาปลูกนะครับ ยิ่งตัวเร็วเป็นเท่าตัวนะครับ แถมอนาคตก็มีเห็ดกินครับพี่น้องครับ ต้นกล้ายางนาอันนี้ก็สิบ่นำเสนอหลายครับพี่น้องครับ บ่นำเสนอหลายเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอไปพี่น้องเบิ่งแล้วครับ นี่คือยางนาเพาะเมล็ด ขออนุญาตใส่ไม้ซี้นะครับ ต้นยางนานะครับ อันนี้ขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กนะ สินค้าหมู่นี้ก็สินำส่งให้กับคุณพี่เพ็ญศิรินะครับ สั่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาครับผม ให้ไปส่งให้บ้านเกิดของคุณพี่ก็คืออยู่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ ก็คัดเลือกคัดแยกเรียบร้อยแล้ว สินค้าอยู่นี่นะครับ ครบถ้วนกระบวนความ ไล่ไปตั้งแต่ต้นยางนา ต้นยางนานะครับ ต้นยางนานะครับ นี่ก็ต้นขี้เหล็กครับพี่น้อง ต้นขี้เหล็ก หมู่ที่คุณพี่เพิ่นอยากได้ มันสูงนะครับ แต่ว่าใบมันหล่น ก็เลยเอาหมู่ที่มันงามให้นะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณนะครับ ขี้เหล็กหมู่นี้นะครับ ประมาณ 30 ถึง 40 เซนพี่น้อง <laughs> อย่างที่สามที่สินำเสนอครับผม อย่างที่สามนำเสนอต้นพิกุลทองนะ พิกุลทอง ต้นพิกุลทอง ขออนุญาตใส่ไม้ซี้นะครับเด้อ <laughs> บ่เป็นไม้ดอกหว้า พลาสติกท่อ PVC <laughs> ต้นจันทน์ครับพี่น้องครับ ต้นจันทน์ เอาไปอีกหมู่นั้นก็ พายางเบิ่งนี่ก่อนเนาะ ต้นจันทน์แล้วก็อันนี้มะฮอกกานี มะฮอกกานี อันนี้ต้นบักหว้าพันธุ์เม็ดใหญ่นะครับ ต้นกุงนะครับ ต้นกุงครับ นี่ครับ ต้นกุงครับ ต้นกุงนะครับ อยู่ในซอกหลีกพี้ต้นจิก ต้นจิก นี่ต้นบักหาดครับพี่น้องครับ ต้นบักหาด ต้นบักหาดนะครับ ที่นี่ก็ต้นรังนะครับ ต้นรังครับผม ต้นรัง ต้นรัง อันนี้ต้นโมง ต้นโมง อันนั้นก็เป็นสะเดา หรือต้นกระเดาครับ คุณพี่เพิ่นบอกว่าให้หาข่าเหลืองให้แน่ จัดให้แล้วครับ จัดให้แล้วข่าเหลืองนะครับ สินค้านะครับ คุณภาพนะครับ สินค้าคุณภาพพร้อมส่งมอบส่งถึงมือให้กับลูกค้านะครับ แบบเอาที่ลูกค้าพึงพอใจครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็ลองทักมาหา อจวน. เบิ่งเด้อ ผู้ใดสนใจทักมาหาเบิ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็อยากได้ แต่ว่าหังบ่มีรถมีหยังมาเอา อจวน. นำส่งให้ฮอดบ้านได้ครับ แต่ว่าก็สิมีค่าใช้จ่ายคือน้ำมันรถนะครับ คันสั่งหลายอีหลีก็ฟรีค่าส่งพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคันมันไกลคักอีหลีก็ขอค่าน้ำมูกน้ำมันนำนะครับ ขอค่าน้ำมูกน้ำมันนำนะครับ ผู้ใดลองคิดทบทวนเบิ่งว่าที่ฉันว่างๆอยู่นี่ มีพื้นที่ไสสิปลูกต้นไม้ต้นไรได้บ่ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ลองสั่งเบิ่งนะครับ ต้นยางนานะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ปลูกในพื้นที่ พื้นที่ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เฮาก็สิมีไม้นะครับ ไว้สร้างความร่มเย็น สร้างออกซิเจน อนาคตก็ขายต้นไม้หมู่นี้แหละครับ ผู้ใดสนใจลองทักมาเบิ่งนะครับเนาะ ขออนุญาตฝากเบอร์ครับพี่น้องครับ 0833388990 0833388990 0814834096 0814834096 ผู้ใดสนใจลองทักมาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็สะอื้นสะออนต้นไม้เจ้าของครับพี่น้องครับ <laughs> อีกจักหน่อยก็นำส่งให้กับลูกค้า ก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเพื่อแชร์ความรู้สึกสดชื่น ความรู้สึกของคนที่ชื่นชอบไม้ แล้วก็ผู้ใดที่รักในการปลูกต้นไม้นะครับ ลองติดต่อมาหา อจวน. เบิ่งนะครับเนาะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คนเฮามันบ่ได้ฮู้ไปซะทุกอย่าง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับพี่น้องครับ ยินดีครับผม ยินดีนะครับ คลิปนี้สะอื้นสะออนแฮง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ